สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาให้ดูเคส ยังไม่บอกดีกว่าว่าทำอะไรให้มองดูก่อนให้มองดูหน้าก่อน ว่า คุณพี่แอนเนี่ยมาทำอะไรที่ธีรพรคลินิกนะครับ
ค่ะ ประทับใจมากค่ะ อยากมาทำทุกส่วนเลย
<laughs> สวยให้ครบนะครับ
สวยให้ครบค่ะต้องมาที่นี่ค่ะคุณหมอเก่งค่ะ
ครับ แต่เรายังไม่บอกนะครับให้คนดูเนี่ย เขาเรียกอะไรทายกันมาว่าพี่แอนเนี่ยทำอะไรไปนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีลองหลับตานี่ลืมตาครับ แวบๆนะครับใครบางคนเนี่ยก็
แวบแวบ
อาจจะรู้แล้วนะครับก็คุณพี่แอนเนี่ยคือทำตาสองชั้นไป
ใช่ค่ะ
กี่วันแล้วครับ
วันนี้เป็นวันที่5ค่ะมาตัดไหมค่ะ
แต่ยังไม่ตัดไหม
ยังค่ะวันนี้รีบแวะมาตัดไหมตอนบ่ายนี้เลยค่ะเพราะว่าที่ธีรพรคลินิกคนเยอะมากลูกค้าเยอะมากแล้วก็ทำออกไปสวยๆทุกคนเลยก็เลยแบบว่า ตัดสินใจทำตากับที่ธีรพรค่ะ
ก่อนทำนี่คือทำไมถึงทำตา
โอ
ขอดูรูปก่อน้ทำหน่อย
มันคือก่อนทำต้องเล่าว่าตามันตกอะค่ะเพราะว่าเราวัย41แล้วมันก็จะแบบว่าตกนะคะ
41นะครับนี่คือคนอายุวัย41นะครับ นี่รูปก่อนทำก็คืออย่างนี้ก็คือพอจะมีตาสองชั้นแต่ว่าคือตามันตก่
ใช ตามันตกค่ะเนี่ยตามันตก
ครับและอันนี้ก็คือทำแล้ว
อันนี้คือทำแล้วแล้วก็อันนี้คือ1 วันหลังจากอ๋อนี่คือวันที่อยู่บนเสร็จปุ๊บ
คือเพิ่งทำเสร็จเลยก็คือจะได้อย่างนี้เลย
สวยมากเลย
คือดูจริงๆก็ดูไม่รู้นะว่าทำนะ โอ
ค่ะแล้วก็พอสักพักมันเขียวอะค่ะมันเขียวนิดเดียวมันเขียวนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตาก็รู้สึกแบบดูสดใสขึ้นดูแบบ
้ ครับ
ถ้าเป็นภาษาแบบไม่วัยรุ่นมากก็เฟอร์บี้เนอะตาเหมือนตุ๊กตาเฟอร์บี้ตาโตๆแบวๆอะไรอย่างงี้
ครับเดี๋ยวผมขอดูรูปแบบก่อนทำ เทียบข้างๆหน้าเลยอะครับ
ได้ค่ะ
นี่ เนาะคือมันพอทำตาสองชั้นเนี่ยเหมือนตามันแบบสดใสขึ้นมันดู
สดชื่น
เนาะใช่ไหมครับ
ดูลดอายุได้นะคะ
อืม
ชอบชอบมากเลย
แล้วคือ
คุณหมอที่นี่น่ารักค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำเร็วด้วย แล้วก็ จะเล่าประสบการณ์สั้นๆว่า
ครับ
ตอนที่ทำเนี่ยก็คือฉีดยาปุ๊บมันก็จะเจ็บแป๊บเดียวอะค่ะ แล้วพอเจ็บแป๊บเดียวเราก็จะไม่รู้สึกอีกเลยจนกระทั่งเหมือนคุณหมอมาทำการเย็บเย็บเย็บบนเปลือกตาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรมาก
อืม อืม
คือเรารู้นะว่ามีการแบบผูกด้ายเย็บอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกอะ ความเจ็บอะมันไม่มีแต่ความกลัวหรือความจินตนาการมันคนละเรื่องกันเนาะ
อืมครับ
จินตนาการว่าอุ้ยมันต้องเจ็บแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆก็คือนอนเฉยๆก็คือจะไม่รู้สึกอะไรแล้วพอทำตาเสร็จปุ๊บมันจะแสบตาอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
แสบตาในที่นี้คือรู้สึกแบบเหมือนเคยเป็นแบบวิ่งหกล้มไหม
ครับ
เวลาเราหกล้มปุ๊บมันจะแสบแผลมันก็จะแสบแผลอย่างนั้นแหละแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นตึงๆจนถึงวันนี้เลยไม่เจ็บอีกเลย
อ่า อืม
แล้วก็แผลก็5 วันที่ผ่านมาจริงๆทางคลินิกก็นัดให้มาทำแผลก็บ้านไกลก็เลยไม่ได้มาแต่ก็แค่เอาน้ำเกลือเช็ดเบาๆแล้วก็เป่าลมให้แห้งอย่างเงี้ยเบาๆเช็ดน้อยๆไม่ต้องน้ำเกลือเยอะๆก็เช็ดก็ไม่มีอะไรนะคะแผลก็
อืมครับ อืม
เรียบร้อยดีก็คือส่งรูปให้ทางคลินิกดูก็เรียบร้อยดี
ครับ แล้วระหว่าง5 วันเนี่ยครับคือมีคนรอบข้างอะไรเงี้ยเราเห็นไหมครับ
โอ้ชอบมากทุกคนชอบมาก
เขาแบบว่าเขาบอกว่าไงคือเขาก็เห็นเรามานานก็ตั้งแต่แบบ
ค่ะ ใช่เนี่ยวันแรกกลับบ้านไปวันแรก
ตาตกอะไรเงี้ยครับ อืมครับ
เนี่ยเดี๋ยวแล้วก็มี วันที่สองก็เริ่มเขียว
อ๋อคือถ่ายอัปเดตไว้ทุกวันเลย
ใช่ถ่ายไว้อัปเดตไว้ทุกวัน แล้วก็มีวันที่สาม มีวันที่สามมันจะม่วงขึ้นมานิดนึง
อืมครับ
ค่ะแล้วก็มีเมื่อวานนี้ อ่ะแล้วก็มีวันนี่ก็คือเมื่อวานนี้ ม่วงม่วงม่วงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมันก็คงตาม อายุของแผลเนาะความม่วง
อืมครับผม
แล้วก็มาวันนี้เลยค่ะถ่ายรูปไว้เมื่อเช้า
นี่ถ่ายทุกวันเลยนะครับนี่ของคุณพี่แอนชุดเดียวกันนะครับ
<laughs> ก็วันนี้มาตัดใหม่แล้วค่ะ
<laughs> วันที่ 5มาตัดไหมนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับตอน หลังจากทำเนี่ยเราได้เขาเรียกอะไรไปทำงานหรือออกนอกบ้านคือไปไหนบ้างครับ
อ๋อก็วันแรกๆก็ยังกลัวการติดเชื้อเนาะเพราะแผลมันยังใหม่ๆก็อยู่บ้านก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้กลัวการที่จะต้องไปไหนแล้วใส่แว่นตาดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับ
ก็คือ สามารถใช้ชีวิตอย่างวันเนี้ยไปทำงานก็ แต่งหน้ายกเว้นลูกตา ค่ะแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตได้เลย
อืม
แล้วก็แค่วันนี้มาตัดไหมเสร็จคุณหมอบอกว่าตัดไหมแล้วเดี๋ยวเราก็แต่งหน้าได้เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ก็คือเราจะถ้าเกิดว่าทำเสร็จเนี่ยคือแต่งหน้าได้เลยจริงๆทำเสร็จปุ๊บบางคนเนี่ยแต่งหน้าเลยไปเที่ยวต่อด้วยก็คือแค่แว้น
โอ้จริงเหรอเว้นตา
รอบดวงตาไว้นะครับ
ค่ะ
อย่างคุณพี่แอนเนี่ยก็คือวันที่ 5
อยากจะเชียร์มากเลยว่ามาเถอะทำเถอะที่นี่ทำเก่งมากเลยคุณหมอเก่งจริงๆ ประทับใจมาก
เป็น ความคุ้มค่าเป็นยังไงบ้างครับ
คือต้องบอกว่า ประทับใจตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเขาขึ้นไปห้องผ่าตัดอะค่ะ
ครับ
คือที่อื่นเราก็ศึกษามาหลายที่เนาะที่อื่นเขามีการแบ่งเกรดกันแบบ ถ้าเกิดใช้มีดกรีดราคาหนึ่งเลเซอร์กรีดอีกราคาหนึ่งที่นี่ไม่ได้มีคิดอะไรแบบนั้นเลยค่ะก็คือคิดราคาแบบมาตรฐานเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือรู้สึกว่า โอเคเป็นราคาที่เหมาะสมกับฝีมือของคุณหมอที่ทำ คนนี้เป็นลูกสาวคุณหมอขันติคุณหมอขันติเก่งมากนะคะแล้วก็
อืม ครับ
ประทับใจที่คุณหมอเป็นคนใส่ใจเอาดูแลแบบว่าพูดจาน่ารักมากเป็นคนสุภาพด้วยค่ะแล้วก็คุณหมอนี่ ยังหนุ่มๆอยู่เลยฉะนั้นก็คือเชื่อมือได้ว่ามือนิ่งแน่นอน ไม่สั่นนะคะแล้วก็การดูแลที่นี่การผ่าตัดที่นี่ห้องก็มาตรฐานดีมากเป็นห้องแบบคือพี่ผ่าคลอดลูกเนาะพี่ก็ต้องแบบเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลที่เราผ่าคลอดนะคะก็เป็นโรงพยาบาลที่เรียกว่าเป็นโรงพยาบาลชั้นนำเราก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยที่นี่ก็สะอาดมากแล้วก็มั่นใจแล้วก็เทคโนโลยีก็ทันสมัยเพราะเวลาผ่าคลอดตอนคลอดน้องเนี่ยเขาก็จะใช้มีดเลเซอร์เหมือนกันอันนี้ก็ใช้มีดเลเซอร์เหมือนกันใช้ทุกอย่างแบบเครื่องมือทันสมัยคุณหมอเก่งพยาบาลน่ารักเอาใจใส่แล้วก็
อืมครับ ครับ อืม
ตอนที่ได้รับยาชาก็จะรู้สึกเคลิบเคลิ้มรู้สึกแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเบลอๆจำไม่ได้แล้วก็ทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญคือคุณหมอทำงานไวมาก
อืม
เราก็จะเจ็บน้อยความช้ำก็จะน้อยด้วยก็คือใช้เวลาจำกัดใช้เวลาที่ไม่มากไม่น้อยเกินไปอย่างเงี้ยค่ะดีประทับใจ
อืม อืม โอ้โห รีวิวอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ชอบจริงๆมาเจอน้องแล้วน้องขอคุยด้วย
ไม่ได้ คือไม่ได้แบบว่ามา
<laughs> ไม่ได้เตรียมกันมานะคะ
<laughs> ไม่ได้เตรียมนะครับคือเป็นการรีวิวจากใจ
ค่ะ ใจได้ประทับใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวตรงคิ้วอะค่ะถ้าเกิดหนังตาด้วยความที่เราอายุเยอะเนี่ยหนังตามันตกเนี่ยอาจจะดูอีกสักครึ่งปีถึง8
นะครับ ครับ
เดือนอีก8 เดือนข้างหน้าอาจจะเก็บตรงซับเบาลิฟต์ขึ้นไปอีก
อืมเรียกว่าไม่อยู่สวยกันเลย
ก็นิดนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ดูพรีเซนเตอร์ที่นี่ก็ออกจะสวยก็เลยติดใจอยากจะแนะนำให้ทุกคนมาค่ะคือ
อ่า
ต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าทำตามเป็นอะไรที่ คือถ้าทำผิดอะชีวิตเปลี่ยนนะ
ครับ
แต่ถ้าทำดีชีวิตก็เปลี่ยนอีกเหมือนกันก็เลยต้องเลือกแบบเลือกอย่างตั้งใจคือเราเปรียบเทียบหลายที่มากๆต้องพูดแบบนี้ว่าเปรียบเทียบแบบ
อืม
A B C choice นี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แต่สุดท้ายคือเรารู้สึกว่ามาคุยกับคุณหมอขันติแล้วมั่นใจในคำปรึกษาที่คุณหมอให้ว่าคุณทำอะไรได้คุณทำอันนี้ไม่ได้คุณเปิดหัวตาไม่ได้เพราะอะไรคุณทำอย่างนี้ชั้นตามันจะใหญ่เกินไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือท้ายที่สุดคือคุณหมอให้คำปรึกษาแบบ ค่อนข้างอยู่บนความเป็นจริงที่ไม่ใช่เอาความต้องการเราเป็น
อืม
ที่ตั้งอะค่ะคือบางทีเราก็อยากจะแบบอยากได้ตาแบบอิงฟ้าแต่เบ้าหน้าเราไม่ใช่ไงคือถ้าได้แบบนั้นมาแล้วมันไม่เข้ากับหน้าหมอก็บอกมันก็ไม่สวย
อืม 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 อืม
ฉะนั้นมันต้องอิงกับตัวเราเป็นที่ตั้งก่อนว่าขอให้แบบอยากได้ชั้นใหญ่แต่ใหญ่แบบใหญ่ที่สุดใหญ่แบบเรา
ใหญ่แบบเรา ในเบ้าหน้าเราว่าแบบเออ่ทำได้ประมาณไหนอะไรอย่างงี้
ใช ใช่ค่ะคือถ้าใหญ่เกินไปมันจะกลายเป็นแบบเหมือนคน
อ่า
ลืมตาไม่สุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องไปพิจารณาคือคุณหมอที่ตามใจมากเกินไปก็ไม่ได้แปลว่ามันจะ
อืม
100%นะ
อ่าครับ
อ่ะ แต่เราก็ต้องวิจารณญาณเราสำคัญที่สุดคือคุยกับคุณหมอท่านนี้เรารู้สึกคลิกไหมเราคุยกับคุณหมอท่านไหนแล้วเรารู้สึกมั่นใจมันก็คือ มันก็คือความสบายใจที่เราจะเริ่มทำกับเขาอะค่ะ
อืมก็คือใครแบบอยากจะ ตาเหมือนใครคือเอาตัวอย่างมาได้แบบอยากได้ประมาณนี้แต่ว่ามาคุยกับคุณหมอก่อนว่าแบบ
ใช่ ใช่
ปรับให้เข้ากับเราได้ยังไงนะครับ
ใช่ค่ะเพราะเบ้าตาเราไม่เป็นเบ้าฝรั่งเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากได้ตาแบบลูกครึ่งอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วเราเป็นหมวยซึ่งพอมันยุบลงไปอีกมันก็คงจะเหลือประมาณหนึ่งแต่มันก็คงจะไม่ได้เท่าเดิมหรอกแต่ว่าทางนี้ทางนั้นแค่กำลังจะบอกว่าถ้าเราอยากมี
อ่าใช่ อืม
reference เป็นแบบไหนเราต้องดู before ของเราด้วยอ่ะ
ใช่
คือไปบังคับหมอทำหมอเขาทำให้แต่บางสุดท้ายมันไม่สวยคุณคือคนไม่สวยนะหมอไม่ได้ไม่สวยนะ <laughs> ค่ะ
อืม ครับ โอเคนี่นะครับกับ
ค่ะ
PL นะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูรูปก่อนทำอีกรอบหนึ่งนะครับ
ให้ด
สำหรับคนที่เพิ่งูเข้ามาชมไลฟ์ใหม่นะครับอันนี้จะเป็นรีวิวตาสองชั้นข
ใช่พี่แอนเอง
องพี่แอนนะครับ เพิ่งทำไป5วันนะครับนี่คือยังไม่ตัดไหมเลยนะครับ
นี่กำลังจะตัดไหมให้ดูแผลไหมคะ
นี่ ให้ดูไกลๆนี่รูปก่อนทำนะครับ คือตาก็จะตกตามวัยนะครับอันนี้คือ หลังทำนะครับ5วันเองนะครับ
5 วันค่ะ
ครับคือ
ยังไม่ได้ตัดไหม
ยังไม่ตัดไหมนะครับ
มาตัดวันนี้
ใครสนใจก็เชิญได้ที่ธีรพรคลินิกนะครับธีรพรคลินิกนี่คือจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อยู่ใกล้กับห้างใช่เยื้องๆเลยคือเดินไปได้นะครับ
ไอคอนสยาม เนี่ยค่ะวันแรกก็ สวยดี
นี่วันแรกนะครับ เรียกว่าชั้นตานี่เข้ากับ รูปหน้านะครับ
ตาก็คือไม่ยิ้มเพราะว่าจะได้ถ้ายิ้มแล้วตาหยีใช่ไหมก็เลยทำหน้าธรรมดา
อ่าอ๋อ ครับ
เพราะถ้ายิ้มเดี๋ยวตามันหยีเดี๋ยวไม่เห็นว่าชั้นเท่ากัน <laughs> ค่ะ
อืม <laughs> โอเค
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับมีคนชมสวยมากสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับใครสนใจก็เชิญได้ที่ธีรพรคลินิกนะครับขออนุญาตจบไลฟ์
บายค่ะ แนะนำว่ารีบมาค่ะเพราะว่าแบบเดี๋ยวสิ้นปีจะได้สวยพอดีนะทำเดือนพฤศจิ
ส่วนพอดีไปเที่ยว
ธันวาเที่ยวได้ มกราก็สวยปังพอดีหรอก
รับปีใหม่
ใช่ทำเลยช่วงนี้แหละกำลังเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดก่อนธันวาทำเลยทำเลย
อ่า ครับผม สนใจก็ ถ่ายรูปหน้าตรงนะครับมาที่เพจได้นะครับ
คุณหมอที่นี่ใจดีค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ